จังหวัดลำพูนจัดงานมหกรรมพลังคนลำพูนต้านยาเสพติดครั้งที่ 2 ศูนย์ป้องกันยาเสพติดภาคประชาคม ประชาสังคมจังหวัดลำพูน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 จัดงานมหกรรมพลังคนลำพูนต้านยาเสพติดครั้งที่ 2 เพื่อขับเคลื่อนงานด้านการป้องกันยาเสพติด โดยจัดแสดงนิทรรศการผลงานของเยาวชน ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด การปาฐกถาพิเศษโดยพระครูสิริสุตานุยุตผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์จังหวัดลำพูน การจัดเวทีเสวนาหัวข้อ ร่วมด้วยช่วยกัน รวมพลังคนละปูนต้านยาเสพติด เวทีแลกเปลี่ยนแนวทางการขับเคลื่อนการป้องกันยาเสพติด ภาคประชาสังคมของจังหวัดลำพูน บทสรุปของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เครือข่ายภาคประชาชนทุกส่วนของจังหวัดลำพูน จะนำไปเป็นแนวทางในการทำงานต่อต้านยาเสพติดให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น